ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมขอฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปของผมนะครับผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในเกม League of legends WildRift กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแชมเปี้ยนนะครับผมตัวใหม่นะที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้เลยนะครับผมก็ตัวนั้นก็คือ Samira นั่นเองนะครับผม
You want style? You found her.
นี่ครับผม แชมเปี้ยนตัวใหม่ล่าสุดของเกม League of Legends WildRift นะครับที่ว่าตอนนี้มีกระแสที่มีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าต้องมีหลายๆคนนะที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวนี้นะผมจะมาสอนนะครับผมวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับผมกับการ stack การเก็บ stack combo อะไรง่ายๆประมาณนี้แล้วก็การแนะนำไอเทมแล้วก็ rune นะครับผม โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่หน้าฝึกซ้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบาย skill เบื้องต้นให้ก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ Samira นะครับผมแชมเปี้ยนตัวใหม่ของเกม League of Legends WildRift นะครับผมก็เป็นตัวตำแหน่ง ADC นะครับผมแต่เป็น ตัวประเภท ADC ประเภท combo นะครับผมเข้าไปคุกวงในแล้วก็ทำการทำ damage เป็น AOE นะครับผมความเสียหายวงกว้างนะแล้วก็เป็นตัวที่ มี step ในการ combo ที่เล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาอธิบายนะครับผมแบบเบื้องต้นให้เพื่อนพอเข้าใจนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill ติดตัวของ Samira ก่อนเลยนะครับผมก็ skill ติดตัว Samira แบบที่1นะครับผมเมื่อ Samira นะครับโจมตีแชมเปี้ยนที่อยู่ห่างจากตัวเองนะครับผม Samira จะใช้ปืนยิงนะครับผมจะเข้าโหมดตีไกลแบบนี้ จะใช้ปืนยิงแบบนี้นะครับถ้าเกิดอยู่ในระยะไกลนะ แต่ถ้าเกิด Samira เข้าไประยะประชิดนะครับผมก็จะทำการใช้ดาบฟันนะครับผมนี่ ก็จะเป็นตัวที่ตีใกล้ก็ได้ตีไกลก็ได้นะครับผม ถ้าตีไกลก็จะใช้มีดเฮ้ยถ้าตีไกลก็ใช้ปืนนี่ครับผมถ้าตีใกล้ก็จะใช้ดาบฟันแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ ส่วน skill ติดตัวอีกอย่างหนึ่งของ Samira นะครับผมนั่นก็คือเพื่อนๆเห็น stack ที่เป็นตัว E เมื่อกี้ขึ้นมาไหมครับผม stack อันนี้มันจะทำการเก็บเป็นเกรดนะครับผมเกรด combo ของตัว Samira นะครับผมมันจะมีตั้งแต่ E ถึง S นะครับผม
Nothing more useful than
การเก็บ combo เนี่ยจะต้องทำยังไงใช่ไหมครับผมบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมนั่นก็คือ การให้ Samira นะครับผมทำความเสียหายใส่ แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนะครับผมด้วยเป็นความเสียหายที่ไม่ซ้ำกันนะครับผมก็จะทำให้ combo นั้นติดนะครับผม นี่ก็อย่างสมมติว่าครั้งแรกผมตีปกติปุ๊บผมกด skill 1แล้วก็กดตีปกติมันก็จะกลายเป็น E อย่างนี้กด skill นี้มันก็จะกลายเป็น B พุ่งเข้าไปก็จะกลายเป็น S ประมาณนี้ นั่นก็คือการทำความเสียหายที่ประมาณแบบ ต้องไม่ซ้ำกัน เข้าใจใช่ไหมครับแบบไม่ซ้ำกันในแต่ละครั้งอย่างสมมติว่าครั้งนี้เราตีสมมุติว่าเราเริ่มขั้นแรกนั่นก็คือการโจมตีปกตินะครับผมการโจมตีปกติก็จะนับเป็น E แล้วเราก็กด skill 1ซ้ำไปอีกทีกด skill นี้พุ่งเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็กดไปก็จะกลายเป็น B อย่างนี้ นี่ เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจใช่ไหม ประมาณนี้นะครับผม ไอ้ stack อันนี้เอามาทำอะไรได้นะครับผมไอ้ stack อันนี้มันสามารถเอามา ทำกดใช้ ultimate ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต dummy ออกแป๊บนึงนะ ไอ้เกจตรงนี้นะครับผมเกจ combo ที่เราแนะนำไปเบื้องต้นนะครับผม เมื่อเราเก็บถึง S นะครับผมมันจะสามารถทำให้ตัวของ Samira นั้นกด ultimate ได้เมื่อถึงเกจ S นะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะยังไม่พูดถึง ultimate นะเพราะว่าเรายังไม่ได้พูดถึง skill หนึ่งของ Samira เลยนะครับผม โอเค skill ติดตัวก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ตีไกลใช้ปืน ตีใกล้ใช้ดาบแล้วก็เก็บประเภท combo E ให้ถึง S นะครับผมเพื่อปลดล็อก ultimate ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น skill ที่ 1 ของ Samira นะครับผม skill ที่ 1 ของ Samira นะครับผมเมื่อเราใช้โจมตีระยะไกลนะครับผมศัตรูอยู่ระยะไกล Samira จะยิงปืนออกไป 1 นัดแบบนี้สร้างความเสียหายกายภาพประมาณนี้นะครับผม skill นี้สามารถติด critical ได้นะครับผม skill 1สามารถติด critical ได้แต่ถ้าเกิด Samira เข้าไปในระยะประชิด Samira ใช้ดาบฟันเป็นรูปวงกลวยอย่างนี้เป็นรูปกลวยแบบนี้ ฟันรอบๆนะครับเป็นความเสียหาย AOE ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตีไกลระยะไกลเอาปืนยิง เข้าใกล้เอาดาบฟันนี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น skill ที่ 2 ของ Samira นะครับผม skill ที่ 2 ของ Samira ก็คือ Samira จะตวัดดาบรอบตัวแบบนี้ นี่ครับผม ในจังหวะที่ตวัดดาบนะครับผม Samira จะสามารถบล็อกความเสียหายประเภท skill shot ของฝั่งตรงข้ามที่จะปล่อยใส่เราได้นะครับผมอาจจะเป็นพวกแบบ big shot หรือว่าพวก skill ประเภทที่แบบยิงใส่เข้าหาเรานะ มันจะทำการบล็อกนะแล้วก็จะยังทำความเสียหายรอบๆตัวได้นะครับผมทำความเสียหาย2ครั้งนะครับผมก็ครั้งแรกก็คือตอนที่เรากดใช้ครั้งที่2ก็คือตอนตวัดดาบนี่แบบนี้ แล้วก็ยังจะเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ผมพูดพลาดไปขออภัยครับผมไม่ได้เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับผมจะเป็นการบล็อกความเสียหายสร้างความเสียหาย2ครั้งนะครับแล้วก็บล็อกความเสียหายประเภท skill shot ของฝั่งตรงข้ามที่ปล่อยใส่เราได้ประมาณนี้ เป็น skill ประเภทเคาน์เตอร์นะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็น skill ที่3นะครับผม skill ที่ 3 ของ Samira นะครับก็จะเป็นการ พุ่งไปแบบนี้ นี่พุ่งไปข้างหลังศัตรูแบบนี้นะครับผม ก็ skill นี้นะก็จะมีความสามารถประมาณแบบว่าถ้าเกิดคุณฆ่าได้นะครับผมฆ่าได้ได้ assist นะจะ reset นะครับผมจะทำให้คุณสามารถพุ่งได้ใหม่ แล้วก็ไม่ได้พุ่งได้แค่กับแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนะครับผมจะสามารถพุ่งใส่สัตว์ป่าได้ด้วยนะ สัตว์ป่า creep พุ่งได้หมดเลยนะครับผมนี่พุ่งได้หมดนะ แล้วก็สามารถพุ่งข้ามสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะพุ่งค่อนข้างไกลนะครับผม นี่ครับ เห็นว่าผมพุ่งจากนี้มาได้เลยนะเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ skill 3สามารถใช้คู่กับ skill 1ได้นะครับผมเมื่อเรากด skill 3แล้วกด skill 1นี่ครับผม Samira จะทำการยิงปืนใส่ที่พื้นนะแล้วก็จะสร้างความเสียหายเป็นเส้นตรงแบบนี้ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ต่อมาเราก็จะพูดถึง Ultimate Skill ของ Samira แล้วนะครับผม Samira นะ ก็อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับผม การที่จะกด Ultimate ของ Samira ได้นั้น จะต้องทำการปลดล็อกเกรด combo ก่อน นั่นก็คือเกรด E นะครับผมทำยังไงก็ได้ให้กลายเป็นเกรด S นะครับผม จะทำให้ Samira สามารถใช้ Ultimate ได้นะครับผม ก็การ combo ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับผม การสร้างความเสียหายใส่แชมเปี้ยนศัตรูโดยที่ไม่ใช่ความเสียหายที่ซ้ำกัน อย่างสมมติว่า คุณตีปกติไปทีนึงปุ๊บมันเป็น E ถ้าคุณตีปกติทีนึงมันจะไม่ข้าม มันจะไม่ขึ้นเป็นเกรดอื่นให้นะครับผม นั่นก็คือคุณจะต้องทำการกดตีปกติ 1 ทีแล้วก็ skill แล้วก็ตีปกติแล้วก็ skill ประมาณนี้ combo กันนะครับผม อย่างนี้1ที2ที3ที4ที5ทีนี่เห็นไหม โอเค ประมาณนี้เราถึงจะกด ultimate ได้นะครับ ultimate skill ของ Samira ก็จะเป็นการ เข้าไปลำนะครับผมกลางวงศัตรูนะ เรากดตรงไหนมันก็จะลำตรงนั้นนะครับผม ศัตรูที่อยู่โดยรอบในวงของ ulti นะครับของ Samira นะก็จะถูกความเสียหายกายภาพนะครับผมอย่างต่อเนื่องเลยนะ และเอฟเฟกต์ skill นี้ก็จะทำการดูดเลือดด้วยนะครับผมในระหว่างที่ Samira กด ultimate นะจะมีเอฟเฟกต์ดูดเลือดด้วยนะจะสามารถ ดูดเลือดได้แล้วก็สามารถติด critical ได้นะครับผม
Nothing more lethal than comfort.
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม เทคนิค Samira ก็ พยายามเก็บเกรด S ให้ได้นะครับผมนั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องทำการทำความเสียหายโดยที่ไม่ซ้ำกันแบบนี้เพื่อให้เป็นเกรด S และเพื่อกด ultimate เข้าไปรำกลางวงศัตรูนะครับผม แต่ข้อที่ควรระวังไว้ก็คือ skill ultimate ของ Samira นั้นจะสามารถถูกขัดได้ด้วย CC นะครับไม่ว่าจะเป็น Knock Up stun ยกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม Samira สามารถถูกขัดได้นะครับถ้าเพื่อนๆเข้าไปนัวใน fight ก็ต้องระวัง skill CC จับไว้ด้วยนิดนึงนะครับผม โอเค skill การเล่นนะครับผมใน teamfight มันเล่นได้หลายรูปแบบนะครับผมก็ ง่ายๆก็คือคุณจะต้องเก็บเกรด S ให้ได้อะถ้าคุณเก็บเกรด S ไม่ได้คุณก็จะต่อ combo ไม่ได้นะอย่างสมมติว่าคุณ ตีตัวนี้หนึ่งที มันก็จะไม่ขึ้นให้ใช่ไหมเพราะงั้นเพื่อนๆก็ต้องพยายามนะครับผมใช้ skill ให้ไม่ซ้ำกันในการทำความเสียหายนะสมมติว่าคุณตีปกติใส่อันนี้ แต่คุณไปใช้ skill ใส่ตัวนี้มันก็จะเป็น D ให้คุณพุ่งใส่ตัวนี้ปุ๊บถ้าคุณพุ่งใส่ตัวนี้มันก็จะเป็น A แล้วก็เป็น S ให้ละเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงไม่งงกันนะ นี่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ skill หนึ่งฟันลูกกรวยเงี้ยโดนแชมเปี้ยน2ตัวมันก็ไม่ได้ขึ้นเป็นเกรดอื่นให้มันก็ขึ้นแค่ E นะครับผม เนี่ยมันก็ขึ้นแค่ E นะครับมันไม่ได้แบบเฮ้ยโดน2ตัวแล้วจะกลายเป็น C หรืออะไรนะครับผม เฮ้ยกลายเป็น D แล้วก็ C นะครับผม เนี่ยผม ก็จังหวะนัวใน teamfight ก็เพื่อนๆก็ต้องพยายามเรียง skill ในการเล่นให้ดีๆนะครับผม เวลาคุณจะเข้าไปใน teamfight เงี้ยคุณเล็งใครสักตัวหนึ่ง คุณอาจจะตีปกติทีนึงกด skill ทีนึงเดินเข้าไปตีปกติเนี่ยคุณตีไป3ครั้งคุณได้ C ละคุณกดพุ่งเข้าไปอีกหนึ่งทีเงี้ยคุณก็ได้ A ละ skill หนึ่งก็จะ reset cooldown ทันพอดีมันก็จะกลายเป็น S นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย นะ combo มันก็จะประมาณนี้นะครับผมต้องหัดฝึกนิดนึงนะครับผม ตีปกติ skill 1ตีปกตินะครับผมหรือจะเป็น skill 1ก่อนตีปกติหรือจะตีปกติก่อนแล้วก็ skill 1ก็ได้สลับกันนะครับผม skill ตี skill ตีนะครับผม ผมไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์จริงๆผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆอ่ะกด skill 3พุ่งเข้าไปเพื่อเก็บเกรดนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณเก็บเข้าไปแล้วมันได้แค่ C อย่างเงี้ยแล้วคุณทำ damage ต่อไม่ได้คุณโดน CC ขัดอ่ะมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณอ่ะ เก็บเกรด S ไม่ได้แล้วตายก่อนนะครับผมหรืออาจจะเก็บได้ในตอนที่เลือดคุณไม่มีแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องพยายามใช้ skill 1กับการโจมตีปกติควบคู่กันไปเรื่อยๆนะใจเย็นๆนะครับผม เงี้ย ปุ๊บแล้วก็กด skill ให้กลายเป็น B มานะครับแป๊บเดียวมันก็ S แล้วครับผม แค่พยายามใช้ skill กับการโจมตีปกติอะไรที่มันไม่ซ้ำกันให้เก็บเป็นเกรด S แล้วเราค่อยหาจังหวะกด skill 3เข้าไป ultimate ประมาณนี้ โอเคหวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่งงกันนะถ้าเกิดผมอธิบายให้มันไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า ผมว่าผมก็อธิบายได้แค่นี้นะครับผม กดติ damage ของ ulti Samira ค่อนข้างแรงนะแล้วก็ ulti Samira เนี่ยมันไม่มี cooldown นะครับเพื่อนๆมันจะ cooldown ประมาณ5วินะแล้วก็จะสามารถกดได้ใหม่ถ้าเพื่อนๆเก็บเกรด S ได้อีกนะครับผมจะทำให้ตัว Samira เนี่ย ไหลใน teamfight ได้ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ที่การชำนาญของเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆจะทำ combo ให้มันติดเกรด S ยังไงเพราะว่าการทำ combo เกรด S เนี่ยมันมี ได้หลายรูปแบบนะครับผมอาจจะเป็นการใช้ skill 3พุ่งเข้าไปแล้วกด skill 1กด skill 2ตีปกติแล้วก็อะไรแบบแป๊บเดียวมันก็ S แล้วฮะเห็นไหมมันไม่ได้ยากนะครับผม แค่เพื่อนๆต้องสลับ skill กับการโจมตีปกติให้ถูกจังหวะนะครับผมอย่าลน เนี่ยแป๊บเดียวครับมันก็ S ละเห็นไหมแป๊บเดียวเองนะครับผม เนี่ยแหละครับผมการเล่น Samira ก็จะประมาณนี้แหละครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะไปแนะนำ item นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้า item เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ผมได้ไปลองมานะครับผมสำหรับตัวของ Samira นะ ผมคิดว่า Samira เป็นตัวที่จะต้องขึ้นดูดเลือดในชิ้นแรกนะครับผมแล้วก็จะต้องมีคีห้อยมานิดหน่อยนะ จะต้องไม่ต้องเล่นสายคีจ๋านะสายอันนี้เป็นสายที่ผมลองไปเล่นแล้วมัน work สำหรับผมนะผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเล่นนะเพราะว่ามันเป็นสายที่ มีดูดเลือดมี critical มีเจาะเกราะนะครับผมแล้วก็ยังมีเลือดด้วยนะ โอเคชิ้นแรกนะครับผมที่ผมแนะนำเลยก็คือ Bloodthirster นะครับผม ดาบดูดเลือดใหญ่ critical อันนี้นะครับผมเป็นอะไรที่เหมาะกับตัวของ Samira มากๆนะเพราะว่ามันได้พลังโจมตี50นะ ได้ critical อีก25แล้วก็ยังได้ดูดเลือดกายภาพอีก 15% นะแล้ว ผลดูดเลือดกายภาพนะครับผมที่เราทำความเสียหายแล้วดูดเลือดมาเนี่ย มันจะสามารถกลายมาเป็นโล่ได้เมื่อเราเลือดเต็มนะเอฟเฟกของไอเทมอันเนี้ยคือสมมุติว่าเพื่อนๆ ดูดเลือดแต่ว่าเพื่อนเลือดเต็มไอ้ส่วนเลือดที่เพื่อนๆดูดมา มันจะกลายเป็นโล่ให้กับตัวละครที่ออกไอเทมชิ้นนี้นะครับผม ชิ้นนี้ผมแนะนำว่าให้ออกเป็นชิ้นแรกนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเหมาะกับ Samira นะ เพราะ Samira เป็นตัวที่ต้องเข้าไปคุกวงในอยู่บ่อยๆนะครับผมการออกไอเทมชิ้นนี้มา ชิ้นแรกเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม โอเค ชิ้นที่2นะที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ อันนี้ครับผม Black Cleaver ครับ Black Cleaver นั้นเป็นไอเทมที่เหมาะนะที่ผมไปลองมาเล่นดูแล้วผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคกับตัว Samira มากๆเลยนะครับผมก็ เอฟเฟกของ Black Cleaver นั่นก็คือเอาเราพูดถึง stack ก่อน stack ก็จะได้เลือด350 นะครับผมพลังโจมตี 40 หน่วย แล้วก็ได้เร่ง skill ลด cooldown อีก 20% 20 บวกนะ แล้วก็เอฟเฟกพิเศษของตัว Black Cleaver นั่นก็คือ เวลาเราสร้างความเสียหายกายภาพนะครับผม จะทำการลดเกราะศัตรูนะครับผม 4%ซ้อนทับได้ 6 ครั้ง นั่นก็คือมันจะลดได้ถึง 24% เลยนะ ก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างขี้โกง แล้วก็เหมาะกับตัว Samira มากๆ เพราะว่า Samira เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ skill ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วเวลาเราจะเก็บเกรด S ได้เนี่ยเราสามารถเจาะเกราะศัตรูเขาอาจจะครบ 6 stack แล้ว แล้วเราก็ทำการกด ultimate สาดเข้าไป ตอนนั้นคือศัตรูจะถูกลดเกราะไปถึง 24%จะทำให้ ultimate ของเราแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีเอฟเฟกในการที่ว่าเวลาเราทำการโจมตีหรือสังหารได้เนี่ยก็จะได้ความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะ จะทำให้ตัว Samira เนี่ยลื่นไหลได้นิดนึง จะสามารถทำให้ตัวเขาพลิ้วขึ้นนิดนึงนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไอเทมชิ้นที่ 3 ที่ผมแนะนำนะครับผมก็คือ Death's Dance นะครับผม Death's Dance เนี่ยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างเหมาะกับ Samira นะ ในกรณีที่แบบเพื่อนๆเข้าไปคุกวงในแล้วเข้าไปฆ่าได้เงี้ยแล้วพอเพื่อนๆจะตายอ่ะแล้วเผื่อว่าเพื่อนได้ assist หรือว่าได้ฆ่าเงี้ย Death's Dance จะมีเอฟเฟกที่ทำให้เราอ่ะฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมานะครับผมนั่นแหละจะทำให้ตัว Samira ตายยากขึ้นนะครับเราก็จะได้ heal ด้วยเวลาเราฆ่าได้จะทำให้ มันเป็นไอเทมที่ประเภทที่แบบทำให้ Samira นั้นไหลได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตายยากขึ้นประมาณนี้มีโอกาสที่จะทำให้แบบเราเข้าไปคุกวงในหรือเข้าไปใน teamfight แล้วเราเข้าไปสาด ulti จะทำให้เรามีโอกาสรอดมากขึ้นจากไอเทมชิ้นนี้จากความสามารถของ Death's Dance นะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆยัง ไม่อยากขึ้น Death's Dance นะครับผม เพื่อนๆสามารถขึ้น IE ได้นะ เอาคีแรงๆไปเลยแรงๆไปเลยนะครับผมแต่ว่า ก็ต้องระวังเรื่อง ในการที่แบบโดนตีตัวแตกได้นะ เพราะว่า ถ้าเราออก IE มาเราเน้นแรงนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราออก Death's Dance มาเราเอามาเน้นไหลนะครับผม หรือเอาจะขึ้นเป็นเจาะเกราะก่อนก็ได้ ถ้าเกิดในกรณีฝั่งตรงข้ามเป็นตัวแทงเยอะๆ ออกไอเทมเจาะเกราะชิ้นนี้มาก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวดูดเลือดหรือตัว sustain นะครับผมเจาะเกราะอันนี้มันเป็นเจาะเกราะตัดเลือดนะครับผมเอาไว้ในใช้ counter pick ในกรณีที่ว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวดูดเลือดนะ อย่างสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเจอ support อย่างประเภทยูมิหรือพวกตัวที่มันดูดเลือดแรงๆโอลาฟหรืออะไรพวกนี้ที่มันใช้ในการ sustain เยอะๆนะออกไอเทมชิ้นนี้มา ประมาณชิ้นที่ 3 ก็ได้นะ หรือว่าจะขึ้นเป็นแค่ตัดเลือดอเล็ก800 อันนี้ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดฝั่งเรารู้สึกว่าเรายิงใครไม่เข้าเลยเราออกนี้มาก็ได้คู่กับ Black Cleaver แค่นี้ก็ร่วงแล้วนะครับผม ไม่ว่าตัวแทงหรือตัวอะไรก็ตามนะโดน Samira ออกไอเทมประเภทนี้ก็ตายได้นะครับผมแต่ว่า Death's Dance เนี่ยมันเป็นไอเทมที่ผมแนะนำนะว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนออกนะเวลาเล่น Samira เพราะว่า มันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีนะมันทำให้ตัว Samira เนี่ยมันไหลได้แล้วก็ตายยากขึ้นนะครับผม ไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับผมชิ้นสุดท้ายผมก็ยังแนะนำให้ขึ้นเป็น Critical อยู่นะอาจจะขึ้นเป็น IE ก็ได้นะครับผม ขึ้นประเภทนี้ก็ได้นะ ไอเทมเป็นประมาณนี้ก็ได้แต่ถ้าอาจจะมีเปลี่ยนเล็กน้อยนั่นก็คือ เจาะเกราะอันเนี้ย ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีตัว sustain เยอะๆเพื่อนออกเป็นหัวธนูต่ออันนี้ก็ได้นะครับผม เจาะเกราะ slow นะก็คือเอฟเฟกของไอเทมชิ้นนี้มันจะทำให้ ตัวเวลาเราใช้ skill ใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามอ่ะติด slow นะ ซึ่งถ้าเกิดคุณออกไอเทมชิ้นนี้มาแล้วคุณเข้าไปลำกลางวงกด ultimate ฝั่งตรงข้ามจะติด slow และทำให้เขาอ่ะออกจากวง ulti เพื่อนๆยากขึ้นมากเลยนะจะอาจจะทำให้เขาตายได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาติด slow นะเพราะมัน slow ถึง 30% เลยนะครับผม ก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมไอเทมที่ผมแนะนำนะ อาจจะขึ้นเป็นตัดเลือดชิ้นเล็กถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวดูดเลือดเยอะตัดเลือดชิ้นเล็ก ออก IE ถ้าเกมนำมากๆออกแรงๆไปเลยออก IE ชิ้นสุดท้ายเป็น Death's Dance อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ขึ้นเป็นธนูใหญ่อย่างนี้ หรือ ถ้าเกมมันตึงๆเราอาจจะออกเป็นตัดเลือดอันเล็กก็ได้ แล้วเราก็ขึ้นเป็น Death's Dance แล้วก็ค่อย IE ก็ได้นะครับผม หรือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว sustain เยอะๆเพื่อนๆอาจจะยังไม่ต้องออกตัดเลือดไขว้นะครับผมถ้าเกิดเกมนั้นเกมนำคุณออก IE มาเลยแล้วก็ Death's Dance หรืออาจจะเป็นเจาะเกาะอันนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อย Death's Dance นะครับผม นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะขึ้น Death's Dance ก่อนแล้วก็ค่อยธนูอันนี้นะครับผมแล้วแต่เกมแล้วแต่ตามรูปเกมเพื่อนๆต้องอ่าน สภาพเกมในตอนนั้นนะว่าเกมนั้นเราควรออกอะไรก่อนอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าแนะนำนะว่า Death's Dance เนี่ยผมแนะนำให้ออกเลยนะ Death's Dance กับ Bloodthirster เนี่ยเป็นไอเทม key หลักของ Samira เลยนะผมคิดว่ามันควรออกมากๆนะครับผม โอเค รองเท้านะครับผมรองเท้าผมแนะนำเป็นรองเท้าดูดเลือดนะเพราะว่า ultimate ของ Samira กับ skill 1อ่ะมันสามารถติดดูดเลือดได้นะครับผมซึ่งการออกดูดเลือดมาเยอะๆเนี่ยเวลาเราเข้าไปลำใน teamfight อ่ะมันมีโอกาสที่จะทำให้เราอ่ะฆ่าได้หรือสวนได้เราตายยากขึ้นนะครับผม ก็ผมแนะนำเป็นรองเท้าดูดเลือดนะไอเทมอัปเกรดรองเท้าผมก็แนะนำเป็น มันจะมี3อย่างที่ผมแนะนำนะครับผมนั่นก็คือกากอยกากอยเนี่ยเอามาใช้ในกรณีประเภทถ้าเกิดเพื่อนๆต้องเข้าไปคุกวงในถ้าคุณอยากจะเก็บเกรด S นะครับผมให้เพื่อนๆกดกากอยนะครับผมเข้าไปเก็บเกรด S โดยการใช้โล่อะ คือข้อเสียของกากอยอ่ะผมพูดถึงข้อเสียก่อนข้อเสียของกากอยอ่ะเมื่อเรากดอ่ะเมื่อเราได้โล่อ่ะเราได้โล่เยอะจริงเราตายยากจริงแต่ว่าเราจะทำความเสียหายกับแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามได้เบาลงนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้เราฆ่าใครไม่ตายในระหว่างตอนที่เรามีโล่แต่การที่เราออกกากอยมาเราไม่ได้ที่จะเน้นเข้าไปฆ่าใครแต่เราเน้นเพื่อเข้าไปคุกวงในแล้วเก็บ stack ให้กลายเป็น S ในตอนที่คุณเก็บเกรด S ได้เนี่ย มันจะเป็นช่วงตอนที่กากอยหมดพอดีแล้วเพื่อนๆค่อยสาด ulti ใส่ฝั่งตรงข้าม นะครับผมกากอยเป็นไอเทมที่เหมาะกับตัว Samira มากๆนะ หรืออีกอันนึง อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับผมถังเบียร์อเล็กนะครับผมเป็น ultimate อเล็กของกากัสนะผมเรียกแบบนี้ ก็คือมันจะผลักศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับผมไอเทมชิ้นนี้เอาไว้ใช้ในกรณีประเภท ถ้าเกิดเราโดนโถมหนักๆอ่ะแล้วเราเข้าไปคู่วงในเราโดนโถมหนักๆอ่ะแล้วเราไม่อยากให้เขาเข้ามาโดนตัวเราในระหว่างตอนที่เรากำลังปั่นอ่ะ พอเราเห็นฝั่งตรงข้ามมันวิ่งเข้ามาใกล้เราอ่ะเพื่อนๆสามารถกดถังอันนี้กระเด้งทำให้เขาเสียจังหวะแล้วกด ulti ปั่นทำ damage ใส่เขาได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมไอเทมอีกชิ้นหนึ่งก็คือ สัญญาครับผมนาฬิกาทรายอันนี้นาฬิกาทรายอันนี้นะครับเหมาะสำหรับเวลาเราเจอตัวพวกประเภทที่เป็นตัว burst นะครับผมอย่างเช่นพวกฟิต พวกเซตพวกตัวละครที่มันสามารถ one shot เราได้นะออกไอเทมชิ้นนี้มายื้อชีวิตตัวเองให้เพื่อนเข้ามาช่วยได้ ก็อาจจะทำให้เราสวนเกมได้นะครับผมแล้วแต่สถานการณ์นะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นยุคของ League of Gargoyle นะครับผมกากอยควรออกและเป็นตัวเลือกแรกๆเลยแค่เพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกออกกากอยเลยครับตอนนี้กากอยเหมาะมากนะครับผม ก็ การเล่น Samira ก็จะประมาณนี้นะครับตอนที่ผมบอกไปตอนแนะนำ skill นะพยายาม เก็บเกรด S ให้ได้นะครับผมใช้การโจมตีกับ skill สลับกันไปนะครับผมแล้วก็พยายามกด skill 2ให้ถูกจังหวะในการ counter skill ฝั่งตรงข้ามที่จะเข้ามาหาเรา แล้วก็ใช้ skill 3พุ่งเข้าไปแล้ว ulti กลางวงนะครับผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าพอเราฆ่าได้ปุ๊บ เราไหลได้เราเก็บเกรด S ได้เราก็จะกด ultimate ได้อีกเรื่อยๆนะมันเป็นตัวที่ไหลดีมากๆนะครับผมส่วนข้อควรระวังก็คือ ตัว Samira เนี่ยเป็นตัวที่ แพ้ CC นะครับผมเพราะ ultimate ของเขาอ่ะถ้าเราเก็บเกรด S ได้แล้วเรากด ultimate แต่ถ้าเราถูกขัดสิ่งที่เราทำมาทุกอย่างมันจะจบเลยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาจะเข้าหรือจะกด ultimate อะไรดีๆเพื่อนๆต้องดู draft ตัวละครฝั่งตรงข้ามให้ดีๆนะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็นตัวที่มี skill CC เยอะแค่ไหนเราสามารถขัดอะไรเราได้บ้างเพื่อนๆจะต้องทำการอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามให้ดีนะครับผมอันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นของเพื่อนๆเองนะครับผม โอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับตัว Samira เดี๋ยวต่อไปผมจะไปแนะนำ rune นะครับผมว่า Samira ควรใช้ rune แบบไหนนะครับผมโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้า rune เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่จะเป็นเซต rune นะครับผมของตัว Samira นะที่ผมคิดว่ามัน work มากๆแล้วนะสำหรับตัว Samira ในตอนนี้นะครับผม ก็ rune หลักนะผมก็ยังแนะนำเป็น Conqueror นะครับผมเพราะว่า Conqueror เนี่ยมันจะทำการ สะสม damage ได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดเราเก็บ stack อะได้ครบ6 stack อะมันจะได้โบนัสความเสี่ยงไอ้นี่นะครับผมโบนัสดูดเลือดนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้ตัว Samira เนี่ย ตายยากขึ้นเข้าไปอีกนะจากไอเทม Bloodthirster รองเท้าดูดเลือดนะครับผม Death's Dance นะครับผมแล้ว rune Conqueror นี่ก็ยังมีดูดเลือดอีกจะทำให้เรามีดูดเลือดเยอะมากๆนะครับในการเล่นนะครับผม ก็เป็น rune ที่ค่อนข้างเหมาะกับ Samira ที่สุดแล้วนะเพราะว่า rune อื่นๆอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับ Samira เท่าไหร่นะElectro ก็ไม่นะครับผม rune หมานี่ก็ไม่นะครับผมLethal Tempo ก็ไม่ใช่นะครับไม่ตอบโจทย์เพราะว่า Lethal Tempo มันเป็น rune สำหรับตัวสายตี้แต่ Samira เป็นตัวประเภท combo นะครับผมเอาขวานมาจะดีมากนะครับผม หรือมีอีก rune หนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ rune Phase Rush นะครับผม rune อันนี้ เอาไว้ใช้ในกรณีประเภทแบบตอนที่เพื่อนๆเข้าไป เข้าไปคุกวงในนะแล้วได้วิ่งไวจะทำให้เพื่อนๆแบบลำได้เร็วขึ้นตอนระหว่างตอนที่เพื่อนๆกด ulti อ่ะมันจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นแล้วอาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะทำ slow หรืออะไรใส่เราไม่ได้นะครับผม แต่ส่วนตัวนะผมแนะนำว่าเป็น Conqueror ดีกว่านะครับผมอันนั้นเป็นแค่ rune ทางเลือกนะเผื่อเพื่อนๆอยากลองอะไรใหม่ๆแค่นั้นนะครับผม rune อันที่2นะครับผมก็คือ rune อันนี้แหละครับผม เพราะว่า Samira เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องเข้าไปคุกวงในเข้าไปทำ damage วงในนะครับผมแล้วการที่การเข้าไปคุกวงในแล้วเป็น AD Carry เนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับที่เราจะตายเพราะฉะนั้นเราจะต้องออก item ประเภทอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะพวก item ดูดเลือดหรืออะไรพวกเนี้ยแล้ว rune อันเนี้ยเวลาเราฆ่าได้อะมันจะฟื้นพลังชีวิตคืนด้วยนะครับผม 10% ของพลังชีวิตที่หายไปเอามาบวกกับ Death's Dance อ่ะคือเพื่อนๆจะเลือดเด้งเยอะมากเลยนะจะทำให้เพื่อนๆตายยากมากๆเลยนะครับผม ก็เป็น rune ที่ควรเอามานะผมแนะนำนะว่าควรเอามานะครับผม rune อีกอันหนึ่งนะครับผม rune รองก็จะเป็นอันนี้แหละครับผม เวลาเลือดต่ำกว่า 35% ได้โล่เด้งขึ้นมานะครับผม ก็เป็น rune เอาไว้ใช้พลิกเกมเหมือนกันนะครับจะเห็นว่าผมจะเน้นไปที่ในเรื่องของการที่แบบเวลาเพื่อนๆเข้าไป ulti ในวง fight อะไรประมาณเนี้ยผมจะเน้นพวก rune หรือพวก item ที่ทำให้เราตายได้ยากที่สุดอะจะทำให้เรายื้อชีวิตได้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผม rune พวกนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผม หรือเพื่อนๆอาจจะเอา rune นี้ไปก็ได้นะครับเพราะความเสียหาย3ครั้งแต่ว่า ส่วนตัวผมว่าอันนี้มันเหมาะกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับเวลาเราเจอพวกตัวที่มัน burst แรงๆนะครับเราก็สามารถกันตัวเองได้นะระดับหนึ่ง ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมถ้าเจอพวกตัวที่เข้ามา burst เรา แรงๆก็เอา rune อันนี้มาแต่ถ้าเกิด เราเน้นเข้า teamfight แล้วคุกวงในแล้วอยากตายล่างมีโล่สวนเวลาเราเลือดเหลือน้อยก็เอา rune อันนี้มานะครับผมเพราะมันได้โล่นะ rune อันสุดท้ายอันนี้นะครับผมก็ผมแนะนำเป็น Honey Fruit นะเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันยังไม่มี rune อันไหนที่เหมาะกับ Samira เลยนะครับผมใน rune อันล่างเนี้ยนะครับ rune ตีป้อมนี่มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับ Samira นะเพราะ Samira เป็นตัวที่ตีช้าดันป้อมไม่ค่อยเร็วนะครับผมข้อเสีย Samira อย่างนึงก็คือดันป้อมช้านะ เพราะฉะนั้น rune Honey Fruit เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะครับผม rune เร่ง skill ultimate ก็ไม่เหมาะกับ Samira เพราะว่า Samira เป็นตัวที่ไม่ต้องเร่ง skill ultimate เพราะว่าเราใช้เก็บ stack combo นะครับผม E ถึง S ให้ได้แค่นั้นนะครับผม ก็เป็น rune ที่เหมาะกับ Samira มากที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้หรือเพื่อนๆอาจจะเอา rune อันนี้มาก็ได้นะ rune ใหม่ของ L นะที่เพิ่งเอาเข้ามานะเวลาเรากด spell นะครับไม่ว่าจะเป็น Exhaust Flash หรืออะไรก็ตามที่เราเอามานะครับผมจะทำให้เราได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับผมก็จะเพิ่มโอกาสในการเดินหนีหรือเข้าไปคุกวงในได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็เป็น rune ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะตอนนี้ผมแนะนำนะก็จะมี2อันแต่ตอนนี้ผมแนะนำว่าให้เอา Honey Fruit ไปก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับผมไม่น่ามีอะไรแล้วนะสำหรับตัว Samira นะถ้าผมพูดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม แนะนำฮีโร่ตัวไหนแบบเป็นขั้นพื้นฐานก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมบอกผมได้นะจริงๆผมตั้งใจจะทำคลิปเซตนะครับผมบอกไปตั้งแต่ รีเวนและแต่ว่าตัวใหม่มันมาก่อนนะครับผมก็เลยขอทำตัวใหม่ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเซตเดี๋ยวจะทำให้นะครับผม เซตเนี่ยเป็นตัวที่ต้องทำอยู่แล้วนะเพราะว่าผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่ชอบตัวละครประเภทนี้แล้วเล่นไม่เป็นแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆพอรู้ step ในการเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ไปฝึกพัฒนาฝีมือตนเองให้เก่งขึ้นนะครับผมก็จะแนะนำ rune item อะไรประมาณนี้วิธีการเล่นวิธีการ combo นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
To see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me.